สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องเคยได้ยินไหมครับว่า well begun is half done well begun is half done ซึ่งมาจากภาษากรีกนะแปลว่าการเริ่มต้นที่ดีนั้นก็เท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง สุภาษิตบทที่1ข้อที่7วันนี้ครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นบ่อกเกิดแห่งความรู้ แต่คนโง่ดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน โปรดฟังอีกครั้งครับ ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นบ่อกเกิดแห่งความรู้ แต่คนโง่ดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน พี่น้องครับ well begun is half done ความยำเกรงพระเจ้าที่โซโลมอนกำลังกล่าวนี้คือเป็นที่เริ่มต้น แห่งความรู้ เป็นที่เริ่มต้นแห่งความรู้คือความยำเกรงพระเจ้า โปรดอย่าลืมนะครับการเริ่มต้นนี้ เราไม่สามารถได้ความรู้ฝ่ายวิญญาณหากเริ่มต้นผิดครับ คือไม่เริ่มต้นจากความยำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าคืออะไรครับความยำเกรงพระเจ้าคือการตระหนักรู้ว่าพระเจ้า มีจริง ตอบสนองต่อพระองค์ ด้วยการรับพระคุณ ด้วยท่าทีแห่งความยำเกรงวางใจ ท่าทีแห่งการนมัสการยกย่องสรรเสริญ ท่าทีแห่งการเชื่อฟัง ท่าทีแห่งการทำตามบทบัญญัติของพระองค์คำสั่งพระมหาบัญชาของพระองค์ และ การรับใช้พระองค์ พี่น้องครับ สาระสำคัญ หรือศิลามุมเอก ในเรื่องของการที่เราจะมีสติปัญญาก็คือความยำเกรงพระเจ้า หากปราศจากการที่พระเจ้าประทานพระคุณ ในด้านสติปัญญาประทานมาให้กับเราแล้ว เราจะกลายเป็นคนโง่เขลาฝ่ายวิญญาณครับมองอะไรไม่ออก ไม่รู้ดีรู้ชั่วไม่รู้ซ้ายรู้ขวาไม่รู้ถูกรู้ผิด ฉะนั้นตรงนี้เองนะครับ ผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่า วิเคราะห์ภาษานะครับภาษาฮีบรูเนี่ย เราจะรู้ว่ามันมีความหมายลึกซึ้งครับ คำว่ายำเกรงนั้น มีความหมายในรากศัพท์ว่าเคารพให้ความนับถืออย่างยิ่งยวด เป็นการเคารพพระเจ้าให้ความนับถือพระเจ้า ให้ความยำเกรงพระเจ้าด้านของความเกรงกลัว ในขณะเดียวกันครับก็รักพระองค์ เป็นครอบคลุมมากๆนะครับ เกรงกลัวยำเกรง ภายใต้ความรัก ที่นะครับเรารักพระเจ้าเราก็ยำเกรง เรารักใครผู้ที่มีพระคุณเราก็เกรงใจคนนั้น เรารักพระเจ้าผู้ทรงพระคุณเราก็ยำเกรงพระองค์ นะครับคือความหมายในภาษาฮีบรูครับ Yirat คำที่สองครับ พระยาเวห์ ซึ่งความหมายรากศัพท์นั้นก็คือพระเจ้านั่นเอง แต่เป็นพระเจ้า แห่งพันธสัญญา และพันธสัญญานี้นะครับ เสมอต้นเสมอปลายมาก พันธสัญญาที่เกิดจากพระนามยาเวห์นี่นะครับคือความไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลงในพระสัญญาของพระเจ้า เราเห็นนะครับว่าพระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอิสราเอล ทำพันธสัญญากับบรรพบุรุษของเขาอับราฮัม พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนพันธสัญญาเลยครับ นั่นแหละครับคือหลักประกัน แห่งคำสัญญานี้ หลักประกันแห่งความมั่นคงปลอดภัย ชี้ถึงพระลักษณะส่วนบุคคลของพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนแปลงอดีตเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นอย่างนั้นและอนาคตก็จะเป็นเช่นเดียวกันครับ คำต่อไปครับคำว่า Reshit Reshit นั้นแปลว่าจุดเริ่มต้น ความยำเกรงพระเจ้า พระยาเวห์ เป็นที่เริ่มต้นของปัญญาความรู้ คำว่าเริ่มต้นคือคำว่า Reshit ครับ เป็นรากฐานเป็นตัว starter เป็นตัว well begun นะครับ ก็คือรากฐานของทุกความเข้าใจ ในเรื่องราวฝ่ายวิญญาณเรื่องราวที่ลึกซึ้งเรื่องราวที่ ไม่สามารถที่จะ มองเห็นได้แต่ต้องใช้ตาใจถึงจะมองเห็น ตาใจถึงจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นความยำเกรงพระเจ้า จะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรครับของความเข้าใจหรือดาอัต ความรู้ความเข้าใจเชิงลึกครับไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่เป็นการรู้จัก พระองค์พระเจ้าเอง เป็นความเข้าใจ ที่ในระดับลึกซึ้งมากเป็นความเข้าใจที่ธรรมดาคนธรรมดาไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น พี่น้องครับนั่นคือเราจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดฝ่ายวิญญาณ แต่คนที่ไม่รู้จักพระเจ้า คนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะกลายเป็นคนโง่ฝ่ายวิญญาณครับ ฉะนั้นตรงนี้เองครับ คนที่ยำเกรงพระเจ้า เป็นคนที่มีปัญญา แต่ในทางกลับกันครับคนโง่ครับ คนโง่ภาษาฮีบรูเรียกว่าเอเวลิม เอเวลิม แปลว่าคนที่ไม่สนใจความจริง คนที่ปฏิเสธ คนที่เป็น น้ำเต็มแก้ว โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้น อาจจะไม่มีน้ำเลย หรือตัวเองนั้นเป็นรุ่น limited ก็คือมีความจำกัดสูง แต่ไม่รู้จักตัวเองครับ ไม่พัฒนาตัวเองคิดว่าตัวเองรู้แล้ว นี่แหละครับคือคนที่ปฏิเสธความรู้ ไม่เรียนรู้ ไม่รู้จักตักตวงความรู้ ไม่รู้จักฉวยโอกาส ไม่เรียนรู้จากคำตักเตือน คนพวกนี้นะครับดูหมิ่นปัญญาครับ คำว่าดูหมิ่นครับ ภาษาฮีบรูใช้คำว่าบาช บาช แปลว่าดูแคลนเหยียดหยาม นะจงใจปฏิเสธครับ และท้าทายด้วยนะ พี่น้องครับเราเคยเจอคนแบบนี้ไหม อาจจะเป็นเราก็ได้นะครับ แต่โครงสร้างวรรณกรรมของ ข้อนี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบ คู่ขนานแบบย้อนแย้งกัน ก็คือคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะรับปัญญาและความรอบรู้ กลุ่มที่สองก็คือคนโง่ครับที่ปฏิเสธความรู้และคำสอน ฉะนั้นพี่น้องครับ ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับ เราจากบริบทพระคัมภีร์ตอนนี้ และจากความเข้าใจทางศาสนศาสตร์ จากคำสอนที่เป็น word study หรือคำศึกษาคำ ในวรรณกรรมฮีบรูนั้นความยำเกรงพระเจ้าไม่ใช่เป็นความขลาดกลัวหรือความกลัวแบบขยาด แต่มันคือความเคารพอันลึกซึ้งสูงส่งต่อพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ครับ เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างสติปัญญาเป็นบ่อเกิดของสติปัญญาเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกเป็นผู้เจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพันธสัญญา รักษาสัญญา ความยำเกรงอย่างนี้นะครับแสดงออกผ่านทางการเชื่อฟังพระวาจาพระวจนะของพระเจ้า การยอมจำนนต่อพระประสงค์ ต่อพระทัยของพระองค์ และการใช้ชีวิตอย่างถ่อมใจและบริสุทธิ์ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น สามประการที่ผมอยากจะหนุนใจในวันนี้ก็คือเราต้องมีท่าทีแห่งการเชื่อฟังครับเชื่อฟังพระวจนะ นะครับยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้า และใช้ชีวิต ด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้า และด้วยชีวิตที่บริสุทธิ์ครับ พี่น้องคำว่าการเรียนรู้ที่แท้จริง ความรู้แท้ เริ่มต้นจากคำสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าครับ มันไม่ใช่แค่ข้อมูลตัวเลข แต่มันเป็นความเข้าใจ ที่สามารถโน้มน้าวทำให้เรามีความตั้งใจเรามีความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะติดต่อกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระองค์ และความปรารถนานี้เองนะครับที่เราเรียกว่าวิล ก็จะส่งผล ควบคุมการให้เหตุผลและควบคุม ระดับอารมณ์ของเรา ฉะนั้นพี่น้องครับการยอมให้พระเจ้า และพระวจนะของพระองค์นำทางเรานั้น ก็ สอดคล้องกับพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมโยบบทที่28ข้อ28นะครับ ดูเถิดความยำเกรงองค์พระเจ้านี่แหละคือปัญญา การหลีกหนีจากความชั่วร้ายคือความเข้าใจ เพราะฉะนั้น คนโง่นะครับ เขาไม่ใช่โง่เพราะเขาฉลาดน้อย แต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า คนโง่ในพระคัมภีร์คือคนที่ปฏิเสธพระเจ้าครับ คนที่บอกว่าไม่มีพระเจ้า คนโง่ในพระคัมภีร์นั้นก็คือคนที่ไม่ยอมรับคำตักเตือนคำสอน คนโง่เกลียดคำตักเตือน นะครับและคนโง่ในพระคัมภีร์นั้นก็คือเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตตามใจปรารถนาของเขาเอง เป็นคนที่วางใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับ พี่น้องครับขอให้เรายึดความยำเกรงพระเจ้าให้เป็นรากฐานชีวิต ของเรานะครับ ในยุคที่เน้นการพึ่งพาตัวเอง ในยุคที่เรามี AI เรามีความคิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเรามีความรู้มากมาย แต่พระคัมภีร์ตอนนี้เตือนเราครับว่าความรู้ที่แท้จริงนั้น เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการยอมจำนนการสยบตนต่อพระเจ้าครับ เราต้องยำเกรงพระเจ้า เราจำเป็นต้องสอนตัวเองสอนลูกหลานของเราให้เริ่มต้นทุกสิ่งโดยการไว้วางใจพระเจ้าครับ เราจำเป็นที่จะต้องสอนตัวเองและสอนลูกหลานตัวเองให้เราอธิษฐานเพราะว่าการอธิษฐานนั้นเป็นเครื่องมือ ที่จะถ่อมใจลงและเปิดใจรับรู้เรียนรู้ เราจะต้องสอนตัวเองและลูกหลานของเราให้ตรวจสอบทุกสิ่ง โดยใช้พระวจนะของพระเจ้า โดยใช้แสงสว่าง จากพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าเปิดให้กับเรา ไม่ใช่แค่ตามหลักการเหตุผลความคิดของเรา ไม่ใช่แค่ตามบริบทสิ่งที่รับการสั่งสอนมา แต่ว่าใช้พระวจนะของพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะสรุปนะครับว่า พระคัมภีร์นั้นไม่เคยแยกความเชื่อกับการคิดอย่างมีเหตุผลนะครับ แต่ความยำเกรงพระเจ้า ช่วยให้ความเชื่อและการคิดอย่างมีเหตุผลนั้นสามารถไปด้วยกันและสอดคล้องกันบูรณาการกันได้ เพราะฉะนั้นอย่าดูหมิ่นครับอย่าดูหมิ่นคำสอน นะครับจงเป็นคนฉลาดครับ ขอพี่น้องที่ นำพา ทั้งตัวเองและชีวิตของคนที่เรารัก ลูกหลานของเรา นะครับให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ทรงเป็นองค์สัพพัญญู ผู้ยำเกรงพระเจ้าดำเนินในปัญญา ก็จะไปถึงจุดหมายที่พระเจ้าได้ปักหมุดให้กับเรา ปัญญาเริ่มต้นตรงที่มนุษย์ยอมรับว่าเขาไม่ใช่พระเจ้านะครับ และคนโง่นั้นเขากลัว อะไรครับเขากลัวสิ่งที่เขาเห็น แต่คนมีปัญญาครับยำเกรงพระเจ้าผู้มองไม่เห็นครับเมื่อเราโง่หรือบางครั้งเราไร้สติปัญญาเรากลัวสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้า แต่คนที่ยำเกรงพระเจ้านะครับ พระเจ้ามองไม่เห็นครับ แต่เขาจะไม่กลัวสิ่งที่อยู่ข้างหน้าครับเพราะว่าเขารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเขาในทุกสถานการณ์ร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอโปรดประทานความยำเกรงพระองค์อยู่เหนือชีวิตของข้าพหลายซึ่งได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ความตั้งใจ และจิตใจที่เสาะแสวงหาความยำเกรงพระเจ้าเพื่อจะเกิดปัญญานั้น จะเกิดขึ้นกับผู้ฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกท่าน และชีวิตของข้าพเจ้านั้นจะถูกยกชูเพื่อที่เราจะเข้าใจ ในสิ่งต่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้าเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ชีวิตของคนที่ข้าพเจ้ารัก สิ่งที่อาจจะเป็นความเศร้าโศกเสียใจ เป็นความผิดหวัง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิด กราบทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ